โลกอันนี้อย่าเข้าใจว่ามันจะมีความสุขถ้าไม่มีธรรมบังคับกิเลสภายในใจเสียอย่างเดียวจะหาความสุขไม่ได้จึงขอให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายได้นำธรรมนี้เป็นที่ระลึกไหว้พระสวดมนต์เจริญพุทโธธัมโมสังโฆบางรายท่านจะเห็นในความอัศจรรย์ขึ้นจากการภาวนาของท่านเป็นความสว่างไสวอัศจรรย์เกินคาดเกินหมายขึ้นในขณะภาวนา ผู้ที่ไม่เห็นอย่างนั้นการภาวนาของเราก็เป็นผลเป็นประโยชน์เป็นบุญมหาศาลเอาให้บำเพ็ญลงไปบำเพ็ญลงไปเรื่องนอกเรื่องโลกเรื่องสงสารเราคิดเราทำมาตั้งแต่วันเกิดไม่เห็นได้ผลได้ประโยชน์อะไรพอที่จะให้ เป็นหลักจิตหลักใจยึดไว้ฝากเป็นฝากตายกับมันได้มันเป็นความเดือดร้อนวุ่นวายเสมอกันไปหมดถ้าทำภายในใจ เรามีแล้วเราอยู่ได้สบายอะไรจะอยากขาดแคลนว่างอังอดไปอยากไปสิ่งภายนอกภายในใจนี่คือทำเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วเย็นสบายสบายจึงขอให้บรรดาพี่น้องลูกหลานทั้งหลายได้นำไปปฏิบัติ